สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ผมจะคอมเมนต์รายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะทีมชาติไทยที่อิชิประกาศออกมาในการอุ่นเครื่องกับเลบานอนและก็สปป.ลาวนะครับโดยทั้งสองเกมก็เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนจะเล่นในศึกอาเซียนคัพช่วงเดือนธันวาคมถึงมกราคมซึ่งเป้าหมายของเราสมาคมเองเนี่ยอยากจะเป็นแชมป์ในรายการนี้สามสมัยติดต่อกันก็ทำให้ปฏิเสธไม่ได้ว่าผลงานของมาซาฮาดะอิชิก็ต้องถูกทดสอบในรายการนี้เหมือนกันว่าจะก้าวข้ามอาเซียนได้หรือเปล่าเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเรามีกุนซือฝีไม้ลายมือดีพาทีมผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกมาแล้วหลายชาติแต่พอมาทำฟุตบอลไทยก็มักจะล้มเหลวในระดับอาเซียนตลอดนี่คือเกมที่อิชิอิเนี่ยจะได้วัดความสามารถในการทำบอลเกมรุกอย่างแท้จริงแสดงความหลากหลายให้แฟนบอลได้เห็นว่าฟุตบอลไทยก็เล่นตามวิธีการมีวินัยทั้งเกมรุกเกมรับและที่สำคัญต้องดุดันในแบบฉบับที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยแต่พอประเมินแต่ละตำแหน่งเนี่ยนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรซึ่งผมจะคอมเมนต์ไล่เรียงไปเลยนะครับว่าเหตุผลที่รายชื่อมันเปลี่ยนเป็นหน้าใหม่เยอะซะขนาดนี้เนี่ยมันเป็นเพราะอะไรประตูสามคนสรานนท์อนุอินจาก บี จี ปทุมกรกฎพิพัฒน์นัดดาจากระยอง เอฟ ซี แล้วก็จิรวัฒน์วังทพันธ์จากขอนแก่นยูไนเต็ดโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับแค่ประตูเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงรายชื่อที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันสรานนท์กับกรกฎเนี่ยไม่ได้แปลกใจเพราะว่าอยู่ในโผของทีมชาติชุดล่าสุดมาตลอดส่วนที่ขาดหายไปเนี่ยก็คือปฏิวัติคำไหมมือหนึ่งจากแบงคอกยูไนเต็ดการเข้ามาของจิรวัฒน์วังทพันธ์ถ้าถามว่า choice ก่อนหน้านี้ที่ควรจะมีสิทธิ์เลือกคนโฟกัสไปแน่ครับและผมเชื่อว่าต้องถามนั่นคือบุญเกียรติวงศาแจ่มไปไหนกับผลงานปัจจุบันที่อุทัยธานีทั้งจริงๆฟอร์มก็ดีอยู่หัวตารางด้วยเอาคำตอบมาฝากให้ว่าจริงๆรายชื่อของบุญเกียรติเนี่ยอยู่ในโผชุดนี้ด้วยนะครับแต่ปรากฏว่าดันเกิดอาการบาดเจ็บแล้วสรานนท์เนี่ยมาเวทีนี้ก็ชัดเจนว่าต้องยืนพื้นมือหนึ่งอยู่แล้วนะครับเพราะเข้าใจวิธีการเคลื่อนบอลทั้งเกมรุกเกมรับของมาซาฮาดะอิชิอิก็อยู่เกาะกับทางปฏิวัติคำไหมมาตั้งแต่ยุคของอิชิแล้วสิ่งที่ผมจะบอกก็คือยังไม่รู้เหมือนกันว่าอาเซียนคัพตำแหน่งประตูเนี่ยปฏิวัติจะมาช่วยได้หรือเปล่าเช่นเดียวกับสรานนท์ด้วยนะครับเพราะพอเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์อาเซียนคัพเนี่ย บี จี แบงคอกมีโปรแกรมเตะนัดตกค้างไทยลีกคาบเกี่ยวกับช่วงการแข่งขันทีมชาติในศึกอาเซียนคัพด้วยผมเลยคิดว่ากรกฎพิพัฒน์นัดดาจะมีโอกาสลงสนามในนามทีมชาติอย่างเป็นทางการสักทีซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในเกมกับสปป.ลาวเพื่อเป็นการทดสอบในช่วงที่อาจจะขาดประตูมือหนึ่งมือสองอย่างปฏิวัติและก็สรานนท์ซึ่งยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะครับขณะที่จิรวัฒน์เนี่ยเมื่อช้อยลองลงมาติดปัญหาสโมสรไม่ปล่อยหรือว่ามีอาการบาดเจ็บเนี่ยเขาก็อยู่ในกลุ่มที่ลงทะเบียนรายชื่อไว้ตลอดนะครับเพราะในยุคมาโน่เนี่ยก็มีโอกาสมาแล้วยุคอิชิเองก็ไม่ใช่ปัญหาแต่รูปร่างของจิรวัฒน์เนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกมองเป็นประตูแห่งอนาคตที่อิชิจะสร้างเพราะเขาชอบประตูตัวสูงส่วนเซนเตอร์นะครับติดโผมาสี่คนก็เป็นตามหลักการของยี่สิบสามนักเตะอยู่แล้วถ้าเรียกประตูสามกองหลังสี่ที่เหลือก็ย่อยกันไปตำแหน่งละสองคนโดยคู่เซนเตอร์เนี่ยผมว่าตัวหลักก็จะเป็นพรรษากับเอเลสดอเลาะนะครับขณะที่ตัวสอดแทรกเนี่ยก็เป็นสุพรรณทองสงและก็สริงคารพรหมสุภะตามลำดับสุพรรณพรรษาเอเลียสผมว่าเราคุ้นชื่อกันอยู่แล้วนะครับในนามทีมชาติแต่สริงคารเนี่ยถ้าคนไม่ได้ดูบอลไทยแบบต่อเนื่องก็อาจจะไม่รู้จักเขาจริงๆติดทีมชาติชุดสิบเก้าชุด ยู ยี่สิบสามมาแล้ว มาตรงนี้ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับเพราะว่าเซนเตอร์ไทยเนี่ยจริงๆมันขาดมาตั้งนานแล้วครับส่วนใหญ่ต้องใช้ลูกครึ่งการขาดหายไปของโจนาธานเข็มดีที่บาดเจ็บกับราชบุรีอยู่เนี่ยก็ทำให้กองหลังไทยมีปัญหาทันทีเพราะที่ผ่านมาเนี่ยชื่อที่วนเวียนอยู่ในยุคของอิชิอิหรือว่าในยุคของมาโนโพกิ้งเนี่ยก็จะมีเฉลิมศักดิ์อักขีและก็จักรพันธ์ไพรสุวรรณแต่ปรากฏว่าสลิงคานแหกโผขึ้นมาโอเคด้วยอายุเนี่ยยังถูกมองว่าใช้งานได้นานกว่าแต่คำถามในแง่ของรูปร่างก็เป็นประเด็นนะครับเพราะว่าสลิงคานก็ไม่ได้สูงใหญ่รูปร่างเนี่ยก็แทบจะใกล้เคียงกับกฤษดากาแมนหรือว่าจักรพันธ์ไพรสุวรรณด้วยซ้ำไปแล้วเหมือน mindset ของอิชิที่ผ่านมาเนี่ยชอบกองหลังตัวสูงเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยจักรพันธ์ไพรสุวรรณศิษย์เก่าของเขาเนี่ยก็น่าจะติดทีมชาติต่อเนื่องหลังจากที่อิชิมาคุมช้างศึกแต่ปรากฏว่าก็ยังหลุดไปสักพักใหญ่ทั้งที่เริ่มมีโอกาสกลับมาลงกับเมืองทองและก็โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับในช่วง สองสาม เกมที่ผ่านมาแต่สลิงคานเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเวทีที่อิชิมองว่าอยู่ในข่ายที่อยากจะลองเรียกมาสักพักใหญ่แล้วเพราะสุโขทัยฤดูกาลนี้ใช้กองหลังไทยยืนคู่ก็คือสลิงคานกับสราวุธกัลยาณบัณฑิตซึ่งสลิงคานก็ทำหน้าที่ได้ดีจริงๆนะครับกับฟอร์มของสุโขทัยในช่วงเวลาณขณะนี้ก็เป็นเวทีที่ให้กำลังใจน้องแหละครับส่วนจะดีเกินคาดหรือไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองในนามทีมชาติได้ก็อยู่ที่บรรยากาศในการฝึกซ้อมและก็ความรู้ความเข้าใจทักษะพื้นฐานที่นักเตะเองเนี่ยก็ต้องมีติดตัวมานะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยซ้อมแป๊บเดียวโค้ชรู้เลยแล้วครั้งต่อไปก็จะไม่ได้มาอีกไปต่อที่แบ็กซ้ายนะครับติดมาสองคนเควินดิโรมรามจากการท่าเรือและก็ทิตาธรอักษรศรีจากอุทัยธานีสองคนนี้อาจจะพูดถึงกันนะครับการมาครั้งนี้เควินยังไง ต้องติดอยู่แล้วครับและก็ต้องตัวจริงด้วยเพราะถ้าเกิดรอบนี้ไม่ติดเนี่ยชัดเจนเลยนะครับว่าอิชิเนี่ยคงจะไม่ให้โอกาสแล้วซึ่งมันก็สำคัญนะครับว่าการขาดหายไปของธีราทรตัวตายตัวแทนที่ดีสุดเนี่ยผมว่าต่อให้แฟนบอลบางท่านไม่ได้เปิดใจเรื่องของเควินที่บอกว่าชอบถอนตัวจากทีมชาติซึ่งผมก็เคยให้เหตุผลไปแล้วนะครับว่ามันก็มีเหตุผลส่วนตัวในบางครั้งหรือบางเหตุการณ์ที่เขาไม่ได้อธิบายก็ถูกผสมโรงว่าเขาไม่ได้มีใจให้กับทีมชาติแต่จริงๆแล้วเนี่ยจากสตอรี่ล่าสุดของทีมชาติในการเรียกตัวครั้งที่แล้วเนี่ยก็พิสูจน์ได้เห็นว่าเขายังอยากเล่นทีมชาติอยู่และในวัย ยี่สิบเจ็ด เนี่ยนี่คือตัวแทนของธีราทรยังปฏิเสธไม่ได้ถึงแม้ว่าวิธีการเล่นอาจจะดูแตกต่างกันหน่อยแต่ก็มีจุดเด่นที่อิชิสามารถเอาไปใช้งานได้ส่วนทิตาธรนะครับเป็นเวทีของคนที่โชว์ฟอร์มดีในไทยลีกช่วงเวลาณขณะนี้ผมว่าก็คงจะคล้ายๆเคสของสลิงคานพรหมสุภะนี่แหละครับแล้วเป็นแบ็กซ้ายที่รูปร่างสูงใหญ่เล่นลูกกลางอากาศได้แล้วก็พละกำลังดีนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือรายละเอียดในการเล่นซึ่งอันนี้จะเป็นประโยชน์กับตัวนักเตะในการเข้ามาแคมป์ทีมชาติและก็เอาความรู้ใหม่ๆไปพัฒนาตัวเองต่อแบ็คขวาครับสองคนโอ้นี้ก็ถือว่าพระการนะครับและผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรจะเป็นคู่นี้ครับสำหรับอิชิอินั่นคือมิคเคลสันอันนี้ไม่ต้องคุยกันนะครับติดต่อเนื่องถ้าไม่เจ็บยังไงก็ต้องมาซึ่งครั้งนี้ต้องเช็คร่างกายด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้กับ โอ บี เขาก็ไม่ได้ฝืนใช้นะครับเพื่ออยากให้อาการบาดเจ็บมันไม่หนักไปมากกว่าเดิมขณะที่นิติพงษ์เสลานนท์ด้วยความเขี้ยวของเขากับตำแหน่งแบ็คขวาในทุกคนที่ผ่านมาโปรไฟล์กับสโมสรการยืนระยะเป็นตัวจริงผลงานอาจจะดูไม่หวือหวาแต่ก็มีมาตรฐานตามจ็อบและตำแหน่งของตัวเองการมาครั้งนี้ผมเชื่อว่านิติพงษ์อยากพิสูจน์โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเคยถูกเรียกแล้วอิชิอิเนี่ยก็ไม่ได้ใช้งานโดยอิชิอิเนี่ยมองว่าตัว spare หลังจากนี้ของแบ็คขวาที่ต่อจากมิเคลสันเนี่ยจะเป็นวาริชชูทองแต่พอวาริชเจ็บการเรียกนิติพงษ์มาก็คือเป็นการวัดเลยนะครับว่าจะใช้ดาวรุ่งเพื่อรอเวลาหรือจะเอานักเตะที่พร้อมใช้งานแล้วแต่ตอบโจทย์กับวิธีการหรือเปล่านั่นคือสิ่งที่นิติพงษ์ต้องแสดงให้อิชิได้เห็นครับกองกลางสี่คนวิลเลียมเวเรเชอร์จากอุทัยธานีพิรดลฉ่ำรัศมีจากการท่าเรือเช่นเดียวกับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญแล้วก็อัครพงษ์พุ่มวิเศษจากลำพูนสี่คนนี้เวเรเชอร์ติดต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ติดครั้งแรกในการอุ่นเครื่องที่เวียดนามพีรดลกลับมาอีกครั้งหนึ่งนี่คือหัวใจสำคัญในแผงเกมรุกแล้วก็แผงมิดฟิลด์ที่จะคุมเกมของอิชิอินะครับก็ทำผลงานให้ดีในเอเชียนคัพที่ผ่านมาแต่ด้วยการที่เขาขาดเกมในการลงเล่นกับบุรีรัมย์ก็ทำให้ฟอร์มไป drop ในช่วงบอลโลกรอบคัดเลือกและอิชิเนี่ยก็ไม่ได้เลือกใช้จนกลับมาทำฟอร์มกับทางการท่าเรือวรชิตก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่าคู่นี้เล่นโดยกันไม่ใช่ปัญหาในสิงห์เจ้าท่าจะปรับกันได้อย่างสบายแล้วการมาของพีรดลเนี่ยก็มาแทนที่ของวีระเทพป้อมพันธ์ในแคมป์ทีมชาตินี้ผมเลยคิดว่าการประกบคู่ของอิชิเนี่ยก็คงมองความสัมพันธ์ในทีมชาติด้วยแต่ไม่ใช่หมายความว่าจะยกผู้เล่นจากสโมสรมาใช้เล่นในวิธีการเดียวกันในทีมชาติซึ่งอิชิก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วนะครับว่าวรชิตในนามทีมชาติเนี่ยก็มีตัวตนและมีจังหวะฟุตบอลที่สร้างประโยชน์ให้กับทัพช้างศึกได้โอเคอาจจะไม่ในหวือหวาแต่เขาก็เอาตัวรอดได้ดีซึ่งในกองกลางเนี่ยนะครับน่าสนใจที่สุดคืออัครพงษ์พุ่มวิเศษในแคมป์นี้การลงเล่นที่ผ่านมาตอนแคมป์เวียดนามโอกาสก็ยังน้อยอยู่มาในครั้งนี้ครับการเล่นจริงๆเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้แสดงศักยภาพในเกมกับสปป.ลาวซึ่งผมคิดว่าไม่มีเกมไหนที่ดีไปมากกว่านี้แล้วถ้าอัครพงษ์คว้าโอกาสตรงนี้ไม่ได้ก็จะอยู่ในโผของทีมชาติไปอีกยาวเลยนะครับอยู่ที่ว่าจะลงเล่นตัวจริงหรือเปล่าเท่านั้นเอง ปีกซ้ายครับอนันต์ยอดสังวานกับชิสรุพงษ์โชตินะครับอนันต์ก็เห็นแล้วก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วในช่วงหลังนะครับก้าวขึ้นมาติดชุดใหญ่เต็มตัวส่วนชิสรุพงษ์ก็เป็นรางวัลของคนที่โชว์ฟอร์มดีกับสโมสรที่ไม่ได้เป็นทีมใหญ่แต่ต้องยอมรับนะครับว่าอิชิคงมองไว้นานแล้วและไม่ได้มีโอกาสที่จะเอามาใช้แต่บังเอิญผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยก็ดันไม่ได้ติดทีมชาติในรอบนี้มาก็ทำให้คอนเนอร์เนี่ยได้มีโอกาสครับมาทดลองตัวเองเพราะว่าด้วยฟอร์มของคอนเนอร์ในช่วงนี้กับขอนแก่นเนี่ยจริงๆเขาก็แทบไม่ได้มีโอกาสลงเป็นตัวหลักตัวจริงและฟอร์มของสโมสรก็ไม่ได้ดีนะครับแต่อิชิคงประเมินดูผลงานแล้วก็เห็นแล้วว่าอาจจะเหมาะกับแท็กติกและวิธีการที่เขาจะใช้งานปีกซ้ายเนี่ยบดินทร์ผาลา อาการบาดเจ็บก็ยังไม่หายดีซึ่งเป็นโผหลักสุภโชคสารชาติก็เจ็บไปอีกแล้วการจะโยกเอาเอกนิษฐ์ปัญญาไปเล่นตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าตำแหน่งของเอกนิษฐ์เนี่ยตอนนี้ต้องไปแทนชนาธิปที่ไม่ติดทีมชาติในชุดนี้ก็เลยเป็นที่มาที่หลายตำแหน่งเนี่ยจะมีตัวหน้าใหม่เสริมมาอย่างน้อยเนี่ยตำแหน่งละหนึ่งคนอย่างตรงกลางมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยเอกนิษฐ์ยืนหนึ่งแน่นอนแทนที่ของชนาธิปตัวที่เข้ามาเป็นหน้าใหม่ก็คือเสกสรรราตรีซึ่งแทบไม่ได้มีโอกาสในการลงเล่นกับบุรีรัมย์สักเท่าไหร่แต่ลงสำรองบ้างนะครับในช่วงท้ายเกมจะไปเล่นในลีก ยู ยี่สิบสาม มีเกมตัวนั้นซะมากหน่อยโดยเสกสรรเนี่ยก็อยู่ในโผที่อิชิ list รายชื่อไว้ก่อนหน้านี้หลายแคมป์แล้วนะครับในห้าสิบตัวเนี่ยติดแทบตลอดเหมือนกันเพราะไปเห็นฟอร์มใน ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียตอนเป็นที่ปรึกษาทีมให้กับโค้ชระแล้วก็เคยร่วมงานกันที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยซึ่งเกมรุกเนี่ยมันก็ขาดหายไปเยอะนะครับนอกเหนือจากชนาธิปแล้วก็ยังขาดคณะคำยกขาดปรเมศอาจวิไลมันก็เลยเป็นที่มาแหละครับที่เราอาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงกับทีมชาติชุดนี้ค่อนข้างเยอะปีกขวาได้ยิ่งชัดเจนนะครับไม่มีเจริญศักดิ์วงกรสุพนัทเหมือนตาก็ต้องถูกจับโยกไปเล่นกองหน้าเพราะข้างบนไม่มีสุประชัยใจเด็ดไม่มีปาทริกกุสตาฟสันก็เลยเป็นที่มานะครับว่าปีกขวานี่หน้าใหม่เลยอย่างรุ่งรัตน์เนี่ยเคยติดมาแล้วนะครับแต่โอกาสในยุคของอิชิอิเนี่ยน้อยมากนะครับผมจะให้ผิดเนี่ยเหมือนลงสำรองไปท้ายเกมน่าจะเกมเดียวนะครับแล้วก็หน้าใหม่พันธมิตรประพันธ์อันนี้ก็น่าลองนะครับเพราะว่าโค้ชเตี้ยเนี่ยกล้าใช้งานใน พี ที ประจวบจนฟอร์มเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมสุดในนักเตะไทยเลยนะครับยิงสี่จ่ายสามเอาเป็นว่าการเรียกนักเตะใหม่มาติดทีมชาติเนี่ยมันต้องเรียกในช่วงเวลาเหมือนตีเหล็กตอนร้อนนะครับหมายความว่าถ้าฟอร์มกำลังดีก็เรียกมาเลยครับจะได้เห็นว่ามาตรฐานเป็นยังไงเพราะบางครั้งเนี่ยเด็กเขาไม่สามารถรักษาฟอร์มได้ตลอดเวลาคือพอฟอร์มไม่นิ่งปุ๊บเนี่ยพอเรียกมาในรอบหลังจากนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นความสามารถแบบเต็มๆแต่ถ้าเกิดว่าเรียกมาในตอนนี้แล้วเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้ก็แค่ไปคุยเรื่องของการพยายามดูแลตัวเองเพื่อให้มาตรฐานมันดีขึ้น อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเคสของพันธมิตรประพันธ์ที่เป็นตัวอย่างให้ได้เห็นว่าหลักการในการเลือกตัวของอิชิเนี่ยมันก็มีวิธีการที่แตกต่างกันออกไปแต่ก็เน้นว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็เอาแผนวิธีการเล่นของตัวเองมากางเป็นหลักก่อนแล้วเลือกผู้เล่นที่เหมาะกับวิธีการที่เขาจะใช้ส่วนกองหน้าสองคนครับพอมันขาดหายไปเยอะขนาดนี้มันก็ต้องเป็นหน้าที่ของธีรศักดิ์เผยพิมายคู่กับสุพนัทเหมือนตาอย่างปฏิเสธไม่ได้ซึ่งโอกาสเล่นหน้าคู่ในรายการอุ่นเครื่องนี้ทั้งสองเกมก็น้อยมากนะครับคงจะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง และผมคิดว่าคงจะเอาความหลากหลายในการเข้าทำการเคลื่อนที่หมุนตำแหน่งมาใช้ในการโจมตีคู่ต่อสู้จำลองสถานการณ์ที่จะเล่นในศึกอาเซียนคัพซะมากกว่าคำตอบทั้งหมดที่ออกมากับรายชื่อตรงนี้นะครับผมพูดโดยภาพรวมเลยก็คือน่าเห็นใจโค้ชอิชิอิครับอยู่ในภาวะจำยอมเพราะว่า การเรียกตัวนักเตะในสองแคมป์ที่ผ่านมาที่เวียดนามกับ Kings ครับผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมวิเคราะห์ไปหรือพวกเรามองตามกันก็คงรู้อยู่แล้วว่ามันมีการพูดคุยกันมาก่อนแล้วว่าถ้าไม่ได้เรียกตัวหลักที่สโมสรไม่อยากจะปล่อยเนี่ยก็ควรจะได้ตัวที่มีความชัดเจนว่าอิชิสามารถใช้งานต่อเนื่องได้จริงๆไปจนถึงศึกอาเซียนครับแต่ปรากฏว่าสองแคมป์ที่ผ่านมาที่เวียดนามแล้วก็ที่ Kings Cup เนี่ยนักเตะมันคนละชุดกับชุดนี้เลยครับกลายเป็นว่าหน้าใหม่เข้ามาตรงนี้เยอะมากเอาเป็นว่าถ้าเกิดโค้ชเลือกได้เนี่ยเขาไม่อยากทำแบบนี้หรอกครับมันเลยกลายว่าอิชิต้องทำเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนบอลได้เห็นแต่ในมุมของการทำงานโค้ชความต่อเนื่องไม่มีครับแล้วช่วงเวลาตรงนี้ก็มีเวลาในการฝึกซ้อมน้อยผมก็ได้แค่หวังว่าการตระเวนดูฟอร์มนักเตะที่ละเอียดมากของอิชิไปทุกลีกเท่าที่ไปได้เนี่ยน่าทำให้เขาเห็นนะครับว่าตัวที่เขาเลือกมาเป็น choice สอง choice สามจากตัวหลักที่เขาขอสโมสรไปแต่ไม่ได้มีใครปล่อยตัวมาสักเท่าไหร่เพราะมันติดโปรแกรมไทยลีกในช่วงแข่งอาเซียนคัพและยิ่งไม่มีกฎฟีฟ่ารองรับด้วยนะครับทัวร์นาเมนต์อาเซียนคัพไม่ได้ตรงกับปฏิทินฟีฟ่าสโมสรก็ไม่ปล่อยยิ่งสบายไปเลยเพราะปกติขนาดตรงโปรแกรมฟีฟ่าเนี่ยเรายังจับสังเกตกันได้เลยนะครับว่าหลายๆเคสก็มีการพูดคุยกันก่อนว่าไม่ให้ตัวหลักตัวนี้แต่จะให้นักเตะอีกคนหนึ่งมาซึ่งโค้ชอิชิเนี่ยก็พยายามเข้าใจความเป็นฟุตบอลไทยณปัจจุบัน จนสร้างสายเลือดใหม่แต่สุดท้ายแล้วนะครับเหตุการณ์เดิมๆก็ยังคงเกิดขึ้นผมจะบอกว่าการเป็นโค้ชทีมชาติไทยเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะครับไอ้ต่างชาติที่มีโปรไฟล์ดีๆพาทีมไปฟุตบอลโลกไปบอลจักรวาลอะไรก็ว่าไปเนี่ยมาเจอการบริหารจัดการช้างศึกของเราเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าเหนื่อยมากเพราะสิ่งตั้งต้นที่เรียกว่าโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยมันไม่ได้เอื้อให้ทีมชาติกับสโมสรเนี่ยหาทางออกร่วมกันได้มันก็เลยเป็นสภาพนี้กันอย่างต่อเนื่องมาหลายสิบปีก็ได้แต่หวังนะครับว่าเด็กชุดใหม่ที่มีโอกาสก้าวขึ้นมาติดทีมชาติเนี่ยจะอยากพิสูจน์ตัวเองมีความกระหายเพื่อทำให้ผลงานทีมชาติเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่จะเอาตัวรอดหรือว่าดีพอที่จะต่อยอดได้แล้วอิชิอาจจะเจอโมเดลใหม่ๆก็คือการให้โอกาสกับนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในสโมสรใหญ่ไปเลยนะครับแล้วก็เป็นนักเตะอายุน้อยก็ปั้นไปพร้อมๆกันซึ่งบางทีมันอาจจะดีก็ได้ใครจะไปรู้ครับแต่ที่ต้องรู้แล้วก็ฝากช่วยบอกต่อกันด้วยนะครับว่าสองเกมนี้ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดให้ดูนะครับอุ่นเครื่องเลบานอนสิบสี่พฤศจิกายนและสปป.ลาวสิบเจ็ดพฤศจิกายนครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ